เก
ดี
ดี
งู
อ่ะดูสีแดงนะสีแดง
หู ดี
มีโล
ตา ดี
มา
นี
อ่ะโอเค
ถออูถู
ออูอู
ขออาขา
โออาโอ
ถู
อา
ลออี
ถ้าไม่ได้
ลออี
รออา
ลออาดาดี
ลา
ลา
ดออู
ดออู
ต่อไป
ดออี
ดออีดูดี
สออาสา
ดออาตา
ลออา
ดออานา
สาลา
สาลา
วออิวิ
ออีมิ
เก่งมาก
ชออา
ต่อไป
ดออาจามิตา
สออี
ออี
ค่ะช่วยกันหน่อย
สออีสี
ดออีตี
ดออา
ดออาดาตีดา
ออา
ออาอา
รออี
ดออีดีอาดี
ออา อารออีรีอารีต่อไปแถวสีชมพูทุกคนเปิดไมค์อ่านพร้อมค่ะ ทุกคนเปิดไมค์อ่านพร้อมกัน
อ
อ่านเลยนะคะ พร้อมกันทุกคนเปิดไมค์เปิดไมค์เลยจ้า